อ่าเพื่อนๆเดี๋ยวแอดทดสอบสามหกห้าให้ดูนะครับใช้ลูกปลอกเงินสามนัดนะครับเอาออกจากซองก่อนปลดแมกกาซีนที่ไม่มี ไม่มีลูกออกไปนะครับแล้วก็ อ่าเดี๋ยวแอดจะทดสอบระบบเข็มพุ่งให้ดูนะครับบรรจุลูกปลอกเงินสามนัดนั่นเองนะครับ SIG สามหกห้านะครับผมเป็น mini compact เดี๋ยวยิงมือเดียวนะไม่ต้องกำนะครับ อ่าโอเคหูแอดมินจะแตกนะครับน่าจะหูหนวกเลยนะผมแก่ไปอ่ะอ่าโอเค อาจ้าร้านชื่อแอร์ซอฟกันจ้าสวัสดีครับร้านชื่อแอร์ซอฟกันนะอยู่ผมชนะแอร์ซอฟกันก็อยู่กับ SIG P สามหกห้าไม่ใช่สามสองศูนย์นะครับที่ปืนแบงกันที่ปืนแบงกันที่ใช้คำว่า SIG เนี่ยในประเทศไทยมีอยู่สามรุ่นสามสองศูนย์ P สองสองแปดนะครับแล้วก็สามหกห้านะครับ ตัวของสามหกห้าเนี่ยก็ร้านรีวิวแบบละเอียดไว้ให้แล้วนะครับโหยิงกันแบบว่าลูกหมดเป็นกล่องๆลองเลื่อนหาไปดูนะครับลองเลื่อนหาไปดูนะครับอยู่ในช่องเรานี่แหละอันนี้เป็นคลิปแบบถ่ายอัปเดตให้ดูนะครับว่าเอ้ยเผื่อบางคนเขาแบบว่าลูกค้าใหม่นะครับ ขาจอเนี่ยผ่านมาเขาจะได้เห็นคลิปมันอยู่บนสุดก็เลยเอามาถ่ายให้รับชมกล่องเนี่ย ร้านไม่ได้ลดต้นทุนนะบอกไว้ก่อนมันมาแบบนี้จากจากตุรกีอยู่แล้ว ก็คือ dealer เนี่ยเราไปติดต่อกับบริษัทของอักซาเนี่ยบอกเอ้ย you ช่วยทำอะไรที่แบบว่าไม่เอากล่องได้ไหมเราไม่เอากล่องได้ไหมคนไทยมันจะได้ จับต้องได้นะครับในราคาที่มันถูกหรือว่าการจัดส่งสินค้าหรืออะไรเงี้ยทางเรือเนี่ย มันอาจจะไม่ไม่ไม่กินพื้นที่มากนะครับมันก็เลยไม่เสียค่าค่าขนส่งแพงอะไรประมาณนั้นนะนะครับก็ท่านก็ไม่ต้องสนใจหรอกนะกล่องอ่ะ <laughs> แค่แค่กล่องไปซื้อกล่อง Shopee Lazada ก็ได้นะครับผมก็ SIG สามหกห้าเนี่ยเปิดออกมาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะครับหนึ่งปืนมากับสอง magazine นะครับเนี่ยมากับสอง magazine แบบเนี้ยกล่องกระดาษท่านก็ทิ้งไปเถอะนะครับเชื่อผมก็เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะให้ชมความงามของ SIG สามหกห้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินไปหลังร้านแป๊บนึงไปหยิบของก่อน อ่าเพื่อนๆ คือแบบนี้นะครับ SIG สามหกห้าเนี่ยเขาจะยิงลายคำว่ามันจะมีสองรุ่นนะครับมันจะมีสองรุ่นรุ่นที่ยิงคำว่า Sig Sauer และ พี สามหกห้า กับรุ่นที่เขียนว่าอ่า พี สามหกห้า แบบเนี้ยนะครับมันจะมีสองรุ่นเพื่อนๆลองเลือกดีๆว่าจะเอาแบบลายคำว่า Sig Sauer แล้วก็มี พี สามหกห้า หรือจะเอาคำว่า พี สามหกห้า อย่างเดียวเพื่อนๆเลือกดีๆนะเดี๋ยวจะซื้อกันผิดแล้วตรงตรงด้ามปืนเนี่ยจะเขียนว่าปั๊มปั๊มร้อนคำว่า คำว่า Sig Sauer มานะครับข้างบนเนี่ยมันจะเป็นสไลด์โลหะข้างล่างจะเป็นโพลิเมอร์แต่เป็น blank gun นะครับ แบงกันเนี่ยเพื่อนๆท่านจะครอบครองหรือว่าซื้อได้ท่านต้องบรรลุนิติภาวะนะครับสองเลยชื่อบัญชีชื่อบัตรประชาชนนะครับชื่อผู้รับสามสิ่งนี้ตรงกันทั้งหมดซื้อได้ถ้าไม่ตรงไม่ต้องเสียเวลาซื้อเอาบัตรใครมาซื้อกูไม่ขายนะครับบอกงี้ทำไมถึงจะจะต้องตรงกันสามอย่างเพื่อที่จะให้ปกครองเนี่ย รับรู้นะครับว่าไอ้คนนี้มันมีตัวตนแน่ๆเลยนะครับจะได้ไปเก็บยอดถูกหากเอาไปทำอะไรที่มันผิดกฎหมายนั่นเองนะครับนี่คือหลักใหญ่ใจความของการซื้อแบงกันนั่นก็ ตัวของ SIG สามหกห้าเนี่ยลูกหมดสไลด์ค้างเนี่ยเขาเป็นงี้นะครับนี่เขาเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับอ่านะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังเป็นแบบแต้มสีมานะครับศูนย์หน้าศูนย์หลังแบบแต้มสีมาตัวของอ่า magazine นะครับเมื่อเราปลดออกมาด้ามเขาก็จะแบบว่าโล้นๆแบบนี้นะครับสั้นๆถามว่าเอ้ยถามว่าไม่มีไม่มีอ่าตูดแม็กเนี่ยไม่มีตูดแม็กเนี่ย มือเนี่ยมันกำหมดไหมผมเป็นคนมือกลางๆนะไม่ได้ใหญ่มากแต่อ่าถ้าใครอาจจะมือใหญ่เนี่ยลองดูลองดูแบบไม่มีแม็กไม่มีแม็กเนี่ยมันจะมันจะกำมันจะกำไม่ค่อยดีนะครับแต่เมื่อเราใส่แม็กเข้าไปปุ๊บอ่านิ้วก้อยผมมันจะพอดีเลยนะครับอันนี้ก็คือมันเป็นอ่าเป็น sub เป็น sub compact นั่นเองนะครับเป็นปืน compact ประมาณนั้นนะครับตัวของ อ่า เสียงสไลด์อ่ะเรามาฟังเสียงสไลด์มันจะเป็นเสียงโลหะไหม อ่านะครับเสียงนุ่มๆนะครับเสียงนุ่มๆหน้าไกของเขาเนี่ยก็จะเบาเพราะว่าเป็นระบบเข็มพุ่งนั่นเองนี่เห็นไหมมันจะมันจะไม่ต้องเสียเวลามันจะไม่มีเสียง hammer ตีอ่ะมันจะเป็นพุ่งไปเลยเข็มมันจะพุ่งไปเลยแบบนี้ อ่ะเห็นไหมมันจะนุ่มนะครับเดี๋ยวผมแกะภายในให้เพื่อนๆดูนะครับแกะภายในให้เพื่อนๆดูชึบดึงแล้วก็ยกออกมานะครับตัวของสามหกห้าเนี่ยผมขอชื่นชมเขาอย่างหนึ่งนะครับอ่าตัวของบูทกับบูทเนี่ย มันจะเป็นบูทรูเหมือนโซลกินะครับแต่ ของดีคืออยู่ตรงนี้ guide rod หนึ่งแท่งมาพร้อมกับ O-ring ซับแรงกระแทกอันนี้ผมถือว่าเฮ้ยดีแบงกันมันควรใส่ O-ring ซับแรงกระแทกทุกตัวนะครับแต่สามหกห้าใส่มาให้อันนี้ผมชื่นชมเขานะเพราะว่า product สามหกห้าเนี่ยเหมือนเขาตั้งใจทำมาจริงนะสำหรับแบรนด์อาร์ซานะครับผมก็ปืนระบบเข็มพุ่งก็คือชุดเฟรมล่างเนี่ยก็จะคล้ายๆกับของจริงเลยมันจะเป็นงี้นะครับมันจะเหมือนคีบฉลามทำหน้าที่เหมือนหน้าไม้นั่นเอง ไอ้ตัวเนี้ยมันจะขัดกับเข็มนะครับเวลาเรา อ่ามันมันจะยกงี้ใช่ไหมเข็มมันจะไปติดอยู่ตรงนี้เวลาเราเหนี่ยวไกเนี่ย ปุ๊บ เห็นไหม คีบฉลามมันจะตกลงมาทำให้เข็มเนี่ยมันพุ่งออกไปตีตูดลูกประมาณนั้นนี่คือระบบเข็มพุ่งแต่ถ้าจะเป็น hammer มันก็จะมีค้อนอยู่ตรงนี้มีสปริงอยู่ตรงนี้เวลาเราง้างปุ๊บไอ้ hammer เนี่ยมันฟาดกับเข็มเข็มมันก็ไปกระแทกกับลูกประมาณนั้นอันนี้คือชุดของสไลด์นะครับสไลด์ของเขาก็จะเป็นคล้ายๆกับหน้าไม้เนี่ยแหละรางหน้าไม้เนี่ยไอ้สปริงเนี่ยมันจะไปไอ้ตรงเดือยเนี่ยมันจะเข้าไปติดกับไอ้ตรง ตรงนี้ไงตรงคีบฉลามตรงนี้ไงอ่าโอเคประมาณนั้นนะครับตัว ชุดสีก็ทำมาสวยนะครับความหนาความอะไรของสไลด์ก็ถือว่าโอเคนะครับในรุ่นของแบงค์กันนะครับปืนเสียงเปล่านั่นเองนะครับผมชอบนะปืนแบงค์กันมันมันเป็นอะไรที่ ที่สวยอะผมชอบจริงมันแบบว่าเป็นสิ่งเทียมอาวุธอะเออนะครับ แล้วเราก็ใช้ ขู่โจรได้นะครับกลางค่ำกลางคืนเสียงใครงัดรถงัดบ้านนะครับยิงลั่นไปสัก สองสามนัดแม่งก็วิ่งหนีกระเจิงแล้วครับเพื่อนๆเราไม่ต้องให้เขารู้นะว่าเรามีแบงก์กันนะครับแต่ให้เขาได้ยินเสียงของปืนเท่านั้นเองนะครับอ่ะ SIG สามหกห้านะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าชอบถูกใจเพื่อนก็อย่าลืมทักทายกันมาที่ แอท สองศูนย์ห้า โอ ดับเบิลยู แอล พี วาย หรือโทรมาสอบถามสินค้ากับเราที่ ศูนย์เก้าสาม สามศูนย์เก้า สองสามสี่ศูนย์ ครับวันนี้ผมช่างนาย Airsoft Gun ขอตัวลาไปก่อนก็ฝากเอาไว้ด้วยนะเพื่อนเล่นให้มันถูกกฎหมายนะครับอย่าเล่นให้มันผิดกฎหมายเดี๋ยวจะโดนจับนะครับติดคุกติดตารางกันนะครับผมเนี่ยผมถามหน่อยนะครับผมถามคุณลูกค้าหน่อย เวลาท่านเอาปืนเนี่ยเอาปืนไปแปลงเนี่ยผมถามเลยเอาปืนไปแปลงเนี่ย เวลาท่านโดนจับเนี่ย ท่านมีเงินประกันตัวเหรอ โอ๊ยแต่ถ้าบอกเอ้ยกูมีมึงไม่ต้องเสือกเงินประกันตัวกูมีและถ้ามีเงินประกันตัวเนี่ย ทำไมไม่เอาเงินประกันตัวเนี่ยไปซื้อปืนมีทะเบียนวะ มึงจะเอาปืนมาเล่นปืนแปลงทำไมนะครับไปเสียเวลาแล้วคนที่โดนจับในคดีอาวุธปืนเนี่ยไม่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 มีสิทธิ์ขอใบปสามตลอดชีวิตนะอันนี้คือ มันเป็นเรื่องที่คุณจะต้องเข้าใจนะครับว่าถ้ามีคดีเกี่ยวกับ อาวุธปืนเนี่ยหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ในการขอใบปสามนะครับคุณจะไม่มีปืนแท้ครอบครองแบบถูกกฎหมายตลอดชีวิตนั่นคือสิ่งที่คุณต้องรับความเสี่ยงเอาเองนะครับผมอ่ะ ใส่ซองแบบหลุยเข้าไปนะครับใส่ซองหลุยเข้าไปนี่คือซองตรงรุ่นก็ทักทายที่ร้านมาได้นะครับผมราคาไม่แพงนะมีสีดำกับสีสีหลุยหลุยแบบนี้นะครับหลุยวิตตองนะครับก็โอเคไปละบ๊ายบายเจอกัน